กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่ง นักวิชาการตรวจสอบภายในในวันที่ 19 ขอบเขตวิชาความรู้ที่ใช้ในการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งนักวิชาการภายในนะครับ นอกจากภาคกแล้วภาคขอที่เป็นภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งเนี่ยท่านจะต้องสอบใน 7 หัวข้อ 7 หัวข้อที่ว่านี้นะครับ เริ่มต้นจากหัวข้อที่1นะครับก็คือในหัวข้อพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐยุทธนำพาท่านมาดูตรงนี้ครับนี่ครับเป็นหน้าสารบัญในไฟล์ PDF ที่เป็นคู่มือเตรียมสอบในตำแหน่ง นักวิชาการตรวจสอบภายใน ที่เป็นการเรียนรู้แบบออนไลน์นี่เป็นไฟล์ PDF ที่ท่านได้รับไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐหน้าที่ 3 ครับ ก็จะมีตัวบทของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐให้ แล้วก็มีในส่วนของเป็นแนวข้อสอบในรูปแบบของไฟล์ PDF ก็มีลิงก์ในการบรรยาย แล้วก็มีแบบทดสอบในรูปแบบของ Google Form ซึ่งเป็นอีกหนึ่งมิติในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ที่หลายคนชื่นชอบ เพราะท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์เนี่ยได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ไม่จำกัดวันเวลาสถานที่ขอให้ท่านมีความพร้อม แล้วก็อยากจะเรียนรู้ ท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทันที ในเรื่องที่2ครับในภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งในการเตรียมตัวสอบนักวิชาการตรวจสอบภายใน ในหัวข้อที่2นะครับก็คือความรู้ที่เกี่ยวกับพระราชบัญญัติว่าด้วยความรับผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. 2542 ในเรื่องที่3ครับก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 ในเรื่องที่ 4 จะเป็นเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และก็การตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อัปเดตข้อมูลเป็นของฉบับปี 2566 จะอยู่ในไฟล์ PDF หน้า 128 ในเรื่องที่ 5 ครับก็จะเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังว่าด้วยมาตรฐานและก็หลักเกณฑ์การปฏิบัติการตรวจสอบภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 4 พ.ศ. 2566 จะอยู่ในหน้า 222 มีความรู้ในเบื้องต้นเกี่ยวกับระบบของการควบคุมภายใน ในเรื่องของการตรวจสอบ ในเรื่องของการปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับการบริหารงบประมาณ การเงิน พัสดุ ทรัพย์สิน รวมทั้งการบริหารด้านอื่นๆของส่วนราชการ ในเรื่องนี้ครับคำว่าการบริหารด้านอื่นๆของส่วนราชการนี้พี่วุฒิและเพื่อนมองว่าเป็นเรื่องที่มีความหมายอย่างกว้างจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องทำความเข้าใจ ให้ครอบคลุมให้มากที่สุดครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับก็คือลักษณะงานในตำแหน่งที่สมัครสอบคือลักษณะงานในตำแหน่ง นักวิชาการตรวจสอบภายใน ซึ่งจะอยู่ในหน้า 224 ในรายละเอียดตรงนี้ครับ เรามาเรียนรู้มาทำความเข้าใจครับว่าสิ่งที่เป็นขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ในการออกข้อสอบเนี่ยอย่างในเรื่องของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ในไฟล์ PDF ที่พี่วุฒิเพื่อนให้ไปเป็นส่วนหนึ่งที่สรุปเอาไว้ให้ แต่ในการเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับถ้าหากว่าท่านหวังผลที่จะให้สอบได้ 100% เนี่ยจะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจในตัวบทฉบับเต็มก่อน ซึ่งในการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยพี่ก็จะมีเป็นคลิปเสียงในการบรรยาย เป็นหนังสือเสียงในเรื่องของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ท่านสามารถที่จะเปิดฟังได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ท่านสามารถที่จะฟังในขณะท่านขับรถเดินทางหรือนั่งรถ แล้วก็ท่านสามารถที่จะรับฟังได้ในขณะที่ท่านทำกิจกรรมต่างๆ อยู่ รวมไปถึงท่านฟังในระหว่างท่านพักรับประทานอาหารกลางวันหากท่านที่ทำงานประจำนะครับ ระหว่างพักรับประทานอาหารกลางวันเนี่ยท่านก็สามารถที่จะหยิบยกเอาคลิปเสียงในการบรรยาย หรือว่าเป็นหนังสือเสียงในเรื่องของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐเนี่ยมาเรียนรู้ไปได้ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ไม่จำกัดสถานที่ไม่จำกัดเวลานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนครับ นอกจากนี้ครับ ท่านยังสามารถที่จะเรียนรู้ในการทำแบบทดสอบในรูปแบบออนไลน์ ได้ทุกคนทุกแห่งด้วย อย่างในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับการพูดถึงเรื่องของโครงสร้างของกฎหมายจะมีทั้งหมดอยู่ 15 หมวด 132 มาตรา ใน 15 หมวด 132 มาตราเนี่ยนะครับ ในหมวดที่1เนี่ยในมาตราที่1ถึง5จะเป็นเรื่องของบทนิยาม ก็เป็นไปได้ครับที่ข้อสอบจะนำเอาส่วนของคำนิยามไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับ นอกจากคำนิยามแล้ว ข้อสอบอาจจะนำเอาเรื่องของคำนิยามเนี่ยครับ ไปเป็นตัวเลือกในห้องสอบด้วยก็ได้ จากนั้นครับในมาตรา 6 ถึงมาตรา 15 ในหมวดที่ 1 จะเป็นเรื่องของบททั่วไป ในมาตรา 16 ถึง 19 จะเป็นหมวดที่ 2 ที่พูดถึงการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน แล้วก็ผู้ประกอบการในการป้องกันการกระทำทุจริต ในหมวดที่ 3 จะเป็นเรื่องของคณะกรรมการจะอยู่ในมาตรา 20 ถึง 45 ในส่วนที่ 1 ครับ ก็จะเป็นการพูดถึงคณะกรรมการในกฎหมายฉบับนี้นะครับ จะมีคณะกรรมการอยู่ทั้งหมด 5 คณะครับ คณะกรรมการ 5 คณะเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยคณะกรรมการนโยบาย การจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุในภาครัฐ ชุดที่ 2 ครับก็จะเป็นคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และก็การบริหารพัสดุในภาครัฐ ในชุดที่ 3 ครับจะเป็นคณะกรรมการราคากลาง และก็การขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ ในชุดที่ 4 ก็จะเป็นคณะกรรมการความร่วมมือในการป้องกันการกระทำทุจริต ในชุดที่ 5 จะเป็นคณะกรรมการพิจารณาการอุทธรณ์การร้องเรียน จากนั้นครับในหมวดที่ 4 จะอยู่ในมาตราที่ 46 ถึง 50 ก็จะเป็นหมวดที่พูดถึงเรื่องขององค์กรสนับสนุนการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ในหมวด 51 ถึง 53 จะเป็นหมวดที่ 5 ครับ มาตรา 51 ถึง 53 หมวดที่ 5 จะเป็นการพูดถึงการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ ในมาตรา 54 ถึง 68 จะเป็นหมวดที่ 6 เป็นเรื่องของวิธีการจัดซื้อจัดจ้าง ในมาตราที่ 67 ถึง 78 จะเป็นหมวดที่ 7 เรื่องของวิธีการจ้างที่ปรึกษา ในมาตราที่ 79 ถึง 92 จะเป็นหมวดที่ 8 จะเป็นเรื่องของวิธีการออกแบบแล้วก็การควบคุมงาน ในมาตรา6มาตรา 93 ถึง 99 จะเป็นหมวดที่ 9 เรื่องของการทำสัญญา ในมาตรา 100 ถึง 105 จะเป็นหมวดที่ 10 ในเรื่องของการบริหารสัญญาแล้วก็การตรวจรับพัสดุนะครับ ในมาตรา 106 ถึงมาตรา 108 จะเป็นหมวดที่ 11 จะเป็นการพูดถึงการประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ประกอบการ ในมาตรา 109 ถึงมาตราที่ 111 จะเป็นเรื่องของหมวด 12 เรื่องของการทิ้งงานและก็การเพิกถอนผู้ทิ้งงาน ในมาตรา 112 ถึง 113 จะเป็นหมวด 13 เรื่องของการบริหารพัสดุ ในมาตรา 114 ถึง 119 จะเป็นเรื่องของหมวด 14 การอุทธรณ์ และในหมวด 15 ครับ จะอยู่ในมาตรา 120 ถึงมาตรา 121 จะเป็นเรื่องของบทกำหนดโทษ แล้วก็ในมาตรา 122 ถึง 132 เป็นเรื่องของบทเฉพาะกาล ในเรื่องของการบังคับใช้พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐฉบับนี้นะครับ จะอยู่ในมาตรา 3 ครับ ในมาตรา 3 ก็บอกว่าในกฎหมายฉบับนี้ ให้ไปยกเลิกในกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ กฎระเบียบข้อบังคับประกาศข้อบัญญัติข้อกำหนด หน่วยงานของรัฐที่อยู่ภายใต้บังคับแห่งกฎหมายนี้ และก็ให้ใช้บังคับเมื่อพ้น 180 วันนับจากวันประกาศในกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปซึ่งวันประกาศเนี่ยนะครับก็คือประกาศเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 2560 วันที่มีผลในการใช้บังคับนะครับก็ 23 สิงหาคม 2560 ซึ่งท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุธและเพื่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็มีไลฟ์สดใหม่ๆเนี่ยก็จะมีสัญญาณไปเตือนที่อุปกรณ์ในการรับชมรับฟังของท่านนะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ